I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไข่ขาวโนหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนมาเรามาอยู่เกมมาจองเว1นะครับทุกคนในค่ายของ PG นั่นเองนะครับผมก็มาเล่นนะครับทุกคนในช่วงของLucky Time นั่นเองนะครับทุกคนนะ ในรอบของตาไก่นะทุกคนนะ มีเกมมาจองนะครับในค่ายของ PG นะครับ PP แล้วก็จ็อกเกอร์นะครับ3ค่ายหลักๆที่เราแจ้งกันนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งเหมือน ได้เล่นมาสักพักเหมือนกันนะมาจองเนี่ยลองดูแล้วกันนะครับคนรอบนี้ว่าจะรอดไหมนะครับกับช่วงของ Lucky Time นะ บ่าย 3ถึง 4 โมงเย็นนั่นเองนะครับผมอ่ะ โอเคครับทุกคนเข้ากลุ่มนะครับง่ายๆไปดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผม มา ทุน 4,000
可以看到你的牌了哦。
4,000เหรอ มาสูตร 30
快点吧，我等的花都谢了。
10 30 50 ไหม เอาดินะทุกคน เราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับมา10 30 10 30ครับทุกคน
东园一点红，
10 30แล้วก็
东园一点红，5条，2条。
10 มันต้องมาเลยครับรอบทุกคนพีเกมอ่ะ
5倍，8万，2倍，8万，2倍，红中，3倍。
โอ้ยไม่มีว่ะ2.2 จุด โอ้ยแต่เกเตอร์
5条，
เงียบๆนะครับทุกคนยังเงียบๆอยู่นะครับ ไปครับ30เปิดโบด้วยนะครับรอบนี้
5条，2条，
โอ้ย
东园一点红，
โอ้ยโอ้โห
东园一条红。
เป็นไง มันมา เป็นไง โอ้โห บอกแล้วมันต้องมา อ่ะ โอ้ยไม่จ่ายโอ้ยน่าจ่ายมากวายโคตรสวยเลยเมื่อกี้ น่าจะ มันไปค้างทำไมตรงนั้นวะ ไม่ถึงไง ไม่ถึงไง โอ้
2条，
ยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เสียดายมาก สวย โอ้ยไม่มีตัวเชื่อมอีก
2条，
มาไอแดง
红中
ไปมาสวยครับ
4倍，
2 จุดสวยยังไหลอยู่
二条，二条，
10倍，
五条，
ไหลไป
10倍，
ไม่มีครับ100ครับทุกคนไปกันต่อ
2倍，
二条，
ไหลไหมไหลไหมไหลอยู่ ไอแดง ไหลอยู่
10倍，
โอ้โหไอแดงลงมาซับว่ะ
2倍，
อุ้ยสี่เหลี่ยม
4倍，
สวยสวยไป ไอแดงไอแดงไอแดงไหลไปไอเขียวเขียวเขียวไหลไป5 จุด 4 จุด 5 จุดมาอะไร scatter อีกตัวเดียวมาอีกตัวดิโอ้โหมาแค่นี้อ่ะ มาแค่นี้อ่ะ4,422ครับโอ้โหเอาว่า มาเร็ว โอ้โหจบครับทุกคนโอ้โหโคตรไวเลยว่ะ เลือกสิ โอ้โห ไม่ต่อครับทุกคนไม่จำเป็นต้องต่อครับทุกคนตอนนี้เรากำไร 5,000อ่ะ ขอเล่นสัก800เลยกัน นะครับ
东园一点红，
เล่นแค่800พอนะ
五条，
กำไรตอนนี้เราอยู่ที่ 5,000นะครับงบเรา500งบเรา 4,000เรามีทั้งหมด 9,800 ผมจะเล่นแค่800นะครับปัดเศษ
五条，
เล่นเศษเท่านั้นนะทุกคน
2倍
คือหาว่ามันไม่จ่ายเนี่ยก็คือจบไว้เพียงเท่านั้นเลย หาว่าเข้าฟรีก็เลิกเลยนะครับทุกคน โคตรไวว่ะ
五条，二条，
ก็อย่างที่บอกทุกคนนะ ได้แล้วก็ชิ่งให้ไวนะทุกคนนะอย่าไปต่ออย่าไปยื้อๆไปเล่นๆกับมันนะทุกคนนะเวลามันแตกมาให้แล้วเนี่ย โอ้ย scatter นะครับนะได้มาแบบอย่างน้อยแบบไม่ได้เยอะมากก็ดีกว่าแบบ คือถามว่ามันแตกมากสักเท่าสองเท่าของทุนอ่ะ ก็ได้แล้วนะทุกคน เท่าสักเท่าหรือสองเท่าของทุนก็ผมว่าโอเคแล้วนะครับ
2倍，
五条，二条，
โอ้โห
二条，
2倍。
โอเคจบไว้เท่านี้ดีกว่านะครับทุกคนเลขสวยแหละ9099โอเคครับก็อย่างที่บอกไปทุกคนก็ลองกดดูลองเล่นดูนะครับทุกคนนะ 10 30 แล้วก็
大家小心，我听牌了。
หาว่ายังไม่มาเนี่ย ก็ไปอีก 10หมุนนะครับทุกคนก็คือสลับกันอะ10
我成日睇下真係。
30 3 10 30 10แล้วก็30สลับไปอย่างเงี้ยทุกคนนะเปิดโบปิดโบนะครับแล้วสลับกันไปทุกคนนะก็ลองไปเล่นดูนะครับนะได้ผลไม่ได้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้นะครับทุกคนว่ามันแตกแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปฝืนนะครับได้แล้วก็ชิงให้ไหวทุกคนนะ
这把马上把这个。
อ่ะโอเคก็ ใครชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด subscribe คนละ1 sub ด้วยนะครับทุกคนนะ
等我諗下先。
ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
爽手啲啦，蚊都瞓。